เนี่ยนายอยู่มวยนี่
ผักหวานป่าเลยพี่น้อง ผักหวานป่า นี่ผักกระสาบพี่น้อง
เออจะได้ทำเนี่ย
ผักสาบผักสาบ หอย หอยนี่โลเท่าไหร่โอน โอน หอยนี่สูงเท่าไหร่ละ
วันนี้25
25โอ้
อันนี้ที่หนักบูนเนี่ย ที่ทา บูนเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง วันนี้วันที่18แล้วพี่น้องเลย18 กุมภาพันธ์พี่น้อง 2568 ตลาดช่องจอมนะพี่น้องตอนเช้าๆเนาะ บ่ได้พ้อพบพ้อกันโดนพี่น้อง เป็นอาทิตย์เลยพี่น้องมื้อนี้บ่ได้พ้อกัน บ่าวบรรณ์ก็พามาเบิ่งราคาสินค้าเนาะ มาเบิ่งสินค้า มาเบิ่งสินค้าเนาะพี่น้อง หลากหลายพี่น้อง สินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านเฮา ช่วงนี้ เป็นกุ้งเนาะพี่น้อง กุ้ง นี่เป็นปลาซิว ปลาซิวกำลังแกะอยู่นี่ ปลาซิว ปลาซิว ใส่จังหวะบ่เพิ่นว่า ช่วงนี้ของก็หลายพี่น้อง ของหลาย ปลากด ปลาซิว ปลาค่อเนาะพี่น้อง ปลาเสี่ยม ปลารด โอ้ย ปลารดเนี่ย กุ้งเนาะพี่น้อง กุ้ง บ่าวบรรณ์ก็บ่ได้มาหลายมื้อพี่น้อง เป็นอาทิตย์เลย ปลากดเนาะพี่น้อง นี่เป็นเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดแห้ง เห็ดแห้ง เห็ดแห้งนี่ก็หอยเนาะพี่น้อง โอ้ย หอย หอยจูบยัง โอ้ หอยนาพี่น้อง หอยจูบ หอยนา หนู หนูแล้วก็ สินค้ามาใหม่พี่น้อง สินค้ามาใหม่ ผักหวานพี่น้อง ผักหวานออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผักหวาน ผักหวาน ผักหวาน
ในบ้านมันเรียก
หน่วยอีหยังนี่ ลูกอะไรนี่ ลูกอะไร
จ้า
ลูกอะไรนี่
ลูกสะเดย ไทยค่ะ
ลูกสะเดย
น้ำนม
ลูกน้ำนม อ๋อ เหมือนนมเนาะ นิ่มๆ นะ จับดู
จ้า ดาวเมียนเตีย แล้วน้ำเตี้ยก็อยู่กับบุกกาเปียกกระดาเลย เดี๋ยวนี้เตี้ยออก ก็มือแผล ก็อยู่กับเอง อันนี้เอาไป
ไปต่อพี่น้อง ผักเป็นผักสาบเด้อพี่น้อง อันนั้นจะเป็นผักสาบ เป็นผักสาบ
មួយថ្ងៃមិនបានមកខាងផង
เป็นหอยเด้อพี่น้อง หอย เป็นหอย เป็นกุ้ง เป็นปลาค่อ เป็นหนู เป็นแมงจีซอนพี่น้อง แมงจีซอนก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ แมงจีซอน แล้วก็หอย แล้วก็เป็นเขียดโม่ตาย มื้อนี้คนค่อนข้างบางตาพี่น้อง บ่ค่อยมีคนปานใด มื้อนี้บ่าวบรรณ์ลากยาวให้พี่น้องให้น้องเบิ่งสินค้าเลยเด้อพี่น้อง ว่ามีหยังแน่นี่เป็นไอ้นี่เป็น ปลาเสี่ยมเนาะพี่น้องปลาเสี่ยมที่หลายแน่น้อยหนึ่งปลาเสี่ยมแล้วอันนี้ปลานาง ปลานางพี่น้องปลารด ปลาเสี่ยมพี่น้องปลาเขียดโม่พี่น้อง เขียดโม่เขียดโม่ คัดหมูตายก็หมูเป็นออกพี่น้องเทจากของก็เต้นลุกเด้งลุกเด้งออกเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเช้านี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง ก็มีของหลากหลายพี่น้องช่วงนี้หลากหลายแห้งหลายอีหลี รถก็เริ่มต้นที่200เด้อพี่น้องนี่เป็นมะม่วงพี่น้องเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นเนาะพี่น้องกำลังสุก แล้วก็เป็น บักบก เป็นเขียดเป็นปลาเสี่ยมน่ะที่หลายพี่น้อง เป็นปลารดเริ่มต้นที่200เด้อพี่น้องเด้อ
ไม่เอาไม่เอา มันอยาก
เป็นกุ้งเนาะพี่น้อง กุ้ง สินค้ามันก็มีทั้งพุ่นครับรถคันหนึ่งก็เต็มมากอกเลยทั้งพุ่นทั้งพุ่นล่ามไปหอดพุ่นล่ามไปหอดมีหลายครับพี่น้อง จีซ่อนพี่น้องจีซ่อน อย่าลืมเลยพี่น้องผู้ใดอยากขายอยากขายแวะเข้ามาตลาดช่องจอมมันเปิดทุกมื้อพี่น้องเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง3 โมงเช้าตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวบรรณ์ก็บอกรู้ๆพี่น้องผู้ใดอยากขายอยากขายผลแมงดาพี่น้องแมงดาก็มีเด้อพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งสินค้าพี่น้อง ตลาดช่องจอม ผู้ใดบ่มีแนวทางการค้าการขายก็แวะเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้องสินค้าช่วงนี้ก็หลากหลายพี่น้อง ว่าจะเป็นหนูนาเนาะพี่น้องเนาะเป็นหนูเป็นปลารด อีหยังอีหยังดิ้นนกดิ้งดิ้งโอ้แมงดาตัวนี้แมงดา แมงดาแมงดา ช่วงมาใหม่กับผักหวานพี่น้องผักหวาน
เขามาตอนบางเอา อยู่ไป
โอ้ คือนางพับเพียบดีแท้เป็นอะไร <laughs> นางแก็บเลย <laughs> เห็นว่านางพับเพียบเด็ดยังดีเลย
ขนาดนี้มาถ่ายรูปเอง
เออคนไอ้
คนถ่ายพระวานนั่ง ลក់ឲ្យតែថ្លៃថ្លៃទៅ250ទៅ
เขียดเด้อพี่น้อง เขียดโม่ นี่เป็นหอยเนาะพี่น้องเนาะ หอยหอยหอย แต่ยังไม่ได้เต้นออกบ่ มันจะออกเหรอ มีถ่านไหมวันนี้ เขียดเด้อพี่น้อง ผักหวานป่าเด้อพี่น้อง ผักหวานป่า นี่ผักกระสาบพี่น้อง ผักสาบ ผักสาบ หอย หอยนี่โลเท่าไหร่โอน โอน หอยนี่ถุงเท่าไหร่ละ
วันนี้ 25
25 โอ้ มื้อนี้ก็เป็นเงียบๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นลูกค้าบ่ค่อยหลายเพิ่นในตลาดช่องจอมเนาะพี่น้อง ของสินค้าน่ะหลายแฮงพี่น้อง สินค้าน่ะเยอะแยะเลย กะสินค้าก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง สินค้าก็ประมาณนี้แหละ ตลาดช่องจอมเนาะพี่น้อง สินค้าก็ประมาณนี้ มาพี่น้อง แวะเข้ามาซื้อเด้อพี่น้อง แวะเข้ามาซื้อไปขาย ผู้ใดเอาไปกินไปค้าไปขายก็แวะเข้ามา ช่วงนี้ก็ผักหวานเด้อพี่น้อง ผักหวานช่วงนี้ก็เริ่มต้นที่ 120 ปลารดเนาะพี่น้อง ปลารดก็เริ่มต้นที่ 200 อย่างปลารดนี่ ปลารดนี่ก็เริ่มต้นที่ 200 หลายปลาหลายอย่างพี่น้อง ซื้อไปค้าไปขาย ซื้อไปกิน ซื้อไปเฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้อง ปลา เป็นปลาเสี่ยมเนาะ ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ